ครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมพามาดูทุ่งดอกทานตะวันบานสวยๆนะครับ ที่จังหวัดลพบุรี ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณไร่วิชาญนะครับ ก็จะอยู่เลยเขาจีแล ไปนิดนึงนะครับใกล้ๆกับอ่างซับเหล็กจังหวัดลพบุรี วันนี้นะครับผมไปเที่ยวเนี่ยก็ ในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ก็บรรยากาศกำลังสวยเลยนะครับ ตลอดเส้นทางก็มีทุ่งทานตะวันอีกหลายแห่งที่น่าไปเที่ยวชมนะครับ เราลองไปดูบรรยากาศ กัน ในไร่คุณวิชาญกันนะครับ
ครับคลิปนี้พามาชมทุ่งทานตะวันไร่วิชาญนะครับกำลังบานสวยงามเลยนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ เลยเขาจีนแลมานิดนึงนะครับ